อุ๊ยอุ๊ยพี่ฮุน อีซึงฮุน Winner ค่ะ ขิงกันเห็นเห็นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เคยปล่อยคลิปเต้นกับลิซ่าค่ะ มาประมาณ 3 คลิปได้นะคะ แถมมีการลากเอาเจ้าแชงค่ะ มาปิดท้ายให้เราได้เห็นโมเมนต์พิเศษอีกด้วยนะคะ มาคราวนี้เอาอีกแล้วค่ะ ขิงได้ขิงดีนะคะ ขิงว่าน้องลิซ่าค่ะ ไปดูพี่ๆนะคะ ตอนซ้อมคอนเสิร์ตด้วยค่ะ และเท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าลิซ่ายังมาช่วยถ่ายรูปนะคะ ให้กับเขาด้วยค่ะคุณผู้ชมแหมอยากจะแหมไปถึงดาวอังคารกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ก็แอบอิจฉานะคะ คนขี้อวดเขานิดนึงค่ะ สงสัยนะคะว่าช่วงนี้ค่ะตาลิศเนี่ยอาจจะเข้าตึกดำนะ ไปซ้อมการ comeback อยู่บ่อยๆ ก็เป็นได้นะคะ ก็เลยได้เจอกันเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ ก็มีโมเมนต์ค่ะ พี่น้องร่วมค่ายค่ะทำให้เราได้เห็นนะคะ ความเคลื่อนไหวนะคะของตาลิศเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็พี่ฮุนเขานะคะ ก็เอ็นดูน้องลิซ่ามากๆนะ พอแฟนคลับค่ะ ไปขอเขาใช่ไหมตอนที่ไลฟ์อยู่ว่าขอให้มาเต้นกับลิซ่าอะไรแบบนี้คืออยากเห็นคลิปเต้นด้วยกันค่ะ เขาก็พยายามนะทำจนสำเร็จจนได้นะคะ มาคราวนี้ค่ะ ก็มีรูปคู่นะคะ มาอวดเพิ่มเติมด้วยค่ะแอดก็เห็นมีการเคลื่อนไหวนะ อัปเดตใหม่ๆนะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า